สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PANI KANY นะคะ วันนี้เราจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เราจะมาพูดถึงว่า ถ้าเราได้ลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังฐานราก ถ้าผ่านการคัดเลือกขั้นต้นแล้ว เราจะต้องไปธนาคารเลยไหม หรือว่าเราจะต้องรอ SMS จากธนาคาร เราได้ไปอ่านนะคะ บางคนนี่เขาก็ไปยื่นที่ธนาคารเลย ซึ่งธนาคารก็ได้แนะนำมาว่าหลังจากตรวจสถานะการลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังฐานรากแล้วเนี่ย ทางธนาคารขอแนะนำให้คุณลูกค้ารอการติดต่อกลับจากเจ้าหน้าที่สาขาที่ลงทะเบียนนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะคะว่าให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยรอการติดต่อกลับจากเจ้าหน้าที่สาขานะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สาขาเนี่ยจะจัดลำดับคิวแล้วก็แจ้งให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมเอกสารเพื่อที่จะไปติดต่อธนาคารอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยระวังมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในสื่อโซเชียลนะคะ ทั้งใน ไลน์ แล้วก็ Facebook นะคะ มิจฉาชีพพวกนี้จะหลอกถามข้อมูลทางการเงิน เช่น เลขที่บัญชีเงินฝาก เลขที่บัตรประชาชน รหัสผ่านไมโม่ แล้วก็บางทีก็ขอรหัสผ่าน โอ ที พี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนอย่าให้ข้อมูลทางด้านการเงินแก่บุคคลใดๆทางโทรศัพท์และสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นของธนาคารจริงๆเนี่ยจะมีเครื่องหมายสีเขียวที่อยู่ด้านหน้านะคะ คือก็คือตัวนี้ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ทางธนาคารจะไม่ขอข้อมูลส่วนตัวทางโทรศัพท์และสื่อโซเชียลค่ะ เพราะฉะนั้นมาฝากเตือนเพื่อนๆกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ